สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผมปืน ที เอช คลิปนี้จะยังมาต่อกับเรื่อง raid บอสตัวใหม่คาโรวานอยู่นะ แต่ว่าผมจะเน้นไปที่ phase ลูกแก้วแดง phase ลูกแก้วแดงเป็น phase ที่ทำให้คนตายเยอะมากที่สุด คือบางทีเนี่ยเราเหลือกันมา ห้า คน หก คน เจ็ด คน แปด คน พอเจอลูกแก้วแดงเข้าไป อ่ะ เหลือ สาม คน หรืออาจจะเหลือแค่คนเดียว หรือไม่ก็ตายหมดนะครับ ลูกแก้วแดงเนี่ยให้สังเกตนะครับว่ามันจะมีลูกแก้วแดงอยู่ สาม ระยะก็คือใกล้กลางแล้วก็ไกลบอส แล้วก็ลูกแก้วทั้งสามระยะนี้ มันก็จะมีการเคลื่อนที่ทั้งทวนเข็มแล้วก็ตามเข็มนาฬิกา ดูดูแล้วมันเหมือนว่ามันจะเคลื่อนที่แบบมั่วๆ แต่ว่าจริงๆแล้วมันมี pattern และรูปแบบที่ตายตัวครับ ดังนั้นมันจะมีจุดที่เราสามารถไปยืนแล้วก็หลบในมุมเดิมๆ action เดิมๆได้เหมือนเดิมทุกๆครั้ง โดยที่ให้คุณสังเกตนะครับ ให้คุณสังเกตจากภาพ มันจะมีลูกที่หนึ่งเป็นวงในอ่ะแล้วก็ลูกที่สองวงนอก วงกลาง ให้สังเกตแค่นี้ วงในเป็นลูกที่หนึ่งอยู่บริเวณนี้ วงวงกลางลูกที่สองอยู่บริเวณนี้ มันจะอยู่เฉียงกัน อยู่เยื้องกัน อยู่ใกล้ๆกันครับ มันจะอยู่ใกล้ๆกันแล้วก็อยู่เยื้องกัน แล้วจุดที่เรายืนเนี่ยมันจะเป็นตรงกลางมีวงกลมล้อมเราสี่ทิศ พอเราเริ่มเล่นปั๊บเนี่ย มันก็จะหมุน โดยที่ด้านล่าง ด้านล่างจะหมุนผ่านเราไปนะครับ ให้เราให้เราเลื้อยออกด้านล่าง วิ่งออกด้านล่างแล้วก็วกขึ้นข้างบน แล้วก็ไปตาม step ที่ผมเล่นต่อไปนี้เลย เดี๋ยวจะไปเล่นให้ดูสามทีนะครับ สามรอบนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้แต่ว่าไอ้วงวงตรงเนี้ยที่มันเป็น pattern เดิมๆเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันจะอยู่ fix ตำแหน่ง มันจะตำแหน่งที่อยู่ตรงนี้ครับ มันจะหมุนไปรอบๆบอส อ่า แต่ว่าโดยโดยจากที่การเล่นนะครับ มันอาจจะอ่าถ้าเราเรานับเรานับด้านล่างสุดเลยนะ เรานับด้านล่างมุมล่างสุดของห้องบอสเป็นหลัก มันจะอยู่เต็มที่นะครับ ก็คืออยู่เยื้องขวาไปนิดนึง ไปจนถึงอยู่เยื้องไปทางซ้ายบนบนหน่อย อ่า มันจะมันจะเป็นระยะประมาณนี้แหละ ลองลองมองหาดู ซึ่งก่อนที่ก่อนที่ลูกบอลจะขยับ มันจะยังไม่ทันจะมี damage เราสามารถเดินทะลุไปเพื่อเช็คว่าเอ้ยวงนี้หรือเปล่า แล้วก็ลองดูว่าให้มันหมุน อ่า ไม่ใช่ไปยืนในพิกัดแล้วก็รอดู ถ้าเกิดว่าพอเราเริ่มปุ๊บนะ ไอไอซ้ายขวาน่ะ ซ้ายขวาแยกออกจากกัน อ่า ลูกบอลที่อยู่ซ้ายขวาเราเนี่ย หรือหรือถ้าตามภาพก็อยู่อ่าเฉียงเฉียงซ้ายกับเฉียงล่างเนี่ย แยกออกจากเรา แล้วลูกบอลที่อยู่ล่างเราเนี่ย ผ่านเราไปแล้วเราเลี้ยวออกด้านล่าง ถ้าอย่างนั้นคือเป๊ะ แต่ถ้าถ้าเป็นตัวหลอกนะครับ ถ้าเป็นตัวหลอกนะ ถ้าสมมติคุณไปยืนเนี่ย แล้วมันคือหลอก ลูกบอลที่มันอยู่ซ้ายซ้ายบนคุณกับขวาขวาล่างคุณอ่ะ อ่า หรือจะเรียกว่าซ้ายขวาก็ได้ มันจะบีบเข้ามาหาคุณเลย แล้วคุณจะโดนสองลูกนะครับ โอกาสตายสูงมาก ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าดูผิดครับต้องหาหาจุดดูใหม่นะครับ ถ้างั้นก็เดี๋ยวลองดูนะถ้าผ่านเฟสนี้ไปได้ต่อไปมันเป็นเฟสเหยียบ เหยียบตัว บ่อ ถ้าเรามีคนเยอะมันก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับ ถ้างั้นก็ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับสวัสดีครับ